สองสาวอีกนิดนึงสำหรับประเด็นเรื่องนี้เองยังไงบ้างที่แบบว่ามันเป็นความท้าทายแปลกใหม่แล้วมันพูดถึงเรื่องเซนส์พยายามจะสนับสนุนเรื่อง
ค่ะ
LGBTQ ด้วยเนาะ
อืม
อ๋อจริงๆมันคือเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดออกมาเฉยๆค่ะว่าแบบคนสองคนรู้สึกกันรักกัน
ใช่แบบ
แล้วมันสวยงามมากๆเราก็เลยอยากพอยิ่งอ่านบทยิ่ง เอาตัวละครเข้ามาในตัวเองเยอะมากๆเราก็เลยรู้สึกได้ว่า โอเคคุณสามรักม่อนจริงๆม่อนรักคุณสามจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความรักที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยมันเป็น
อืม
เรื่องจริง มันเป็นเรื่องที่เราสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันด้วย
อะฮะ
ก็เลยอยาก สนับสนุนตรงนี้มากๆว่าโอเคเราอยากให้คนเปิดรับ ความรักของคนสองคนจริงๆค่ะในเรื่องค่ะ
กี้เหรอลูก
ของเบกกี้ใช่ไหมคือ รู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมมันจะทำให้ คน open minded ขึ้นเหมือนเบกอะส่งเรื่องนี้ไปให้ grandparents ที่เมืองนอกดูอะจริงๆตอนแรกเขาไม่ดูเลยนะแต่พอเขาดูแล้วเขาบอกว่าอุ๊ยน่ารักจัง
อืม
เฮ้ยแบบมันน่ารักจังเบกกี้รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นความรักที่สวยงามจริงๆนะ
ใช่มันส่งผลกับเราตรงๆเลยแบบอย่างเช่นวันนั้นที่มี เป็นงาน handshake ของพวกเราสองคนใช่ค่ะตอนนั้นคือนั่งร้องไห้กันเลยว่าแบบโอเคการแสดงของเราการสร้างซีรีส์เรื่องหนึ่งส่งผลถึงคู่รักคู่หนึ่งที่เขาเป็น
อะฮะ อ๋อใช่ๆๆ
CEO จริงๆ
อืม
กับลูกน้องจริงๆเขารักกันแล้วเขาบอกว่า
เขามาเล่าให้ฟังใช่
ใช่เขามาเล่าให้ฟังว่าเขาจะขอแต่งงานกันจากซีรีส์เรื่องเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เขาบอกว่า ซีรีส์เรื่องเราทำให้เขากล้าขึ้น
เป็น ใช่เป็น inspire ให้หลายๆหลายๆคนกล้าขึ้นที่จะแบบ รักกัน แบบเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
อยากให้
รอชมจริงๆค่ะ
อืม
โอเคฝากซีรีส์เลยครับว่าได้ดูจะดูซีรีส์ได้ช่องทางไหนยังไงเวลากี่โมงก็ฝากช่องทางติดตามของเราส่วนตัว
อาโอเค
ได้
ได้ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทีมงานทุกคนนะคะตอนนี้ความรักของพวกเราก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะแล้วก็เตรียมเปิดบริษัท Diversity Pop แล้วนะคะวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะคะวันเสาร์5ทุ่มนะคะช่อง 3 กด 33 นะคะ
แต่ถ้าดูไม่ทันนะคะก็ไปดูได้ที่ YouTube Idol Factory นะคะตอน เที่ยงคืนใช่ไหมคะเป็น Uncut Version
เที่ยงคืน ใช่ค่ะเป็น Uncut Version ใช่ค่ะก็สามารถติดตามได้ 2 ช่องทางเลยค่ะ
แล้วก็
ช่องทางติดตามเราสองคนละฮะ
ของฟรีนก็เราสองคนก็จะมีแฮชแท็กฟรีนเบคนะคะก็ตามได้ใน Twitter IG ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็จะไปเจอพวกเราในนั้น <chuckles>
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากGAP The Series ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับอินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
ที่รักที่รักโบกมือให้กล้องค่ะยิ้มอะไรได้หมดเลยนะลูกนะ
Welcome to Star Society.